কোম্পানির পক্ষ থেকে আপনারা পাচ্ছেন 70% ডিসকাউন্ট।
เครื่องเทศ อะไรเนี่ย
ไม่รู้เปลือกไม้ดองยาป่ะไม่รู้เนี่ย
โอ้ยมันดองได้มันเป็นเครื่องเทศแหละพี่แต่ผมไม่รู้ <laughs> มันเป็น อาจจะเป็นดองยาได้ก็ได้
আপনি যখন মিলাবো
มะกอกน้ำครับ ก็ ซื้อหาย
বড় নিয়ে দিতে
ลูกใหญ่ นี่นะครับแพะก็ เป็นฝูงแล้วนะสดๆเชือดกันสดๆ
1 กิโล এই যে এই যে এই যে 1 กิโลฮามัตล่ะ
ดาก้า
ธากาฮามัตธากา
ฮามาตาก้า
700
700
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปชมตลาดย่าน Kawran Bazar ในเมืองธากา บังคลาเทศนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าตลาดแห่งนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ওইদিকে যদি আপনি হিসাব করেন
সামনে এটা যদি না গ্রিপ 12 নিচে না দেওয়ার কারণ আছে, গ্রিপ তো কাস্টম বানাই।
বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ন্যাশনাল কোম্পানির পক্ষ থেকে আপনারা পাচ্ছেন 70% ডিসকাউন্ট।
ตลาดโคตร local เลยครับเนี่ย เดิน 1 กิโล 1 กิโล อืม
80 টাকা, 80।
ที่โอเค three piece three piece three piece How much?
ได้ผักแล้วครับ ตอน10ตะกร้าของผมอะ
30 ตะกร้า
มีกะหล่ำ มะระกะหล่ำ ต้นหอมผักชีหัวไชเท้า
50 টাকা দেন ভাই, 50 টাকা লয়ে যান।
এটা কত কেজি দিত?
তিতল হলো 60 টাকা কেজি।
কমরা জানে না?
1 কেজি নেন 50 টাকা রাখুন।
আধা কেজি 50 টাকা দেওয়া না?
พอป่ะ
আধা কেজি 50 টাকা।
พี่จะถือไม่ไหวแล้วพี่มันเยอะ
ไม่เท่าไหร่แล้ว
ได้เยอะ พี่เลือกเลย This one how much per kilo? ต่อไปอ่ะ
এটা আপনার হাফ
আপনি এমন করেন কাম করে হাফ কেজি নিমাল নেবেন
না, ওই হের জানি কোথায়
এটা না, ওই যে টাকার কথা কইতেছি এটা যে বেশি আছে দিয়ে দিলাম।
এরা আপনারা আমার সাথে চালাক জানেন?
এটা তো জানি।
এটা কত কেজি কত?
เอาลูกเดียวเหรอ
ลูกเดียวมีอยู่แล้วลูกจะไปทำอะไร
อ๋อ
ভাই 920 গ্রাম।
কত এটা কেজি কত?
30 টাকা কেজি।
โตโต้ how much?
এটা কত কেজি?
โตโต้ how much? อ๋อ
সব মিলে কত হয়েছে?
100 টাকা হয়েছে। খবর দিব?
ฮะ
100।
100. โอ้แค่100เดียวนะ
แค่นี้พอแล้ว
ซื้อผัก100 ทาก้า
এটা কেজি কত?
อ๋อ And this one also?
1 kilo.
1 kilo 100.
เนี่ยแค่
Half kilo.
5 กิโล
Half kilo.
มันจะวนครั้งโอ้
How much?
50.
มานี่
Half kilo.
อ่ะ
โอ้โหโล50เลย
ครึ่งโล
โลละ100เลยเหรอ
หมดยังพี่เหลืออะไรวะเนี่ย หัวไชเท้า
ไหนครับ
หัวไชเท้ากะหล่ำปีต้นหอมแค่ต้นหอมอย่างเดียว
ทำไม
ตายล่ะ ต้นหอมต้นหอม เครื่องเทศครับบานเลยครับ เป็นตลาดผักที่ใหญ่มากครับผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกที่นี่
1 কেজির নিচে আমরা বিক্রি করি না, পরে হাফ কেজি বিক্রি করি। উনি চাচ্ছে আরো অর্ধেক।
হ্যাঁ, অর্ধেক অর্ধেক। এটা কি
পেঁয়াজ পাতা?
1 কেজি?
এটা half KG.
Half KG.
এটার কম আর বিক্রি হয় না।
พี่เอาเยอะเปล่า
এটা হাফ তো তাহলে কত?
พี่เอาหมดเนี่ย
হাফ বিক্রি হয় না।
เอาครึ่งนึงแบ่งผมเอาครึ่งนึง
হাফ নবী।
เอาหมดเอาหมดเลยเอาหมดเลยแล้วแบ่งกันครึ่งนึง
এটা কত?
এটা হচ্ছে আপনার 60 টাকা।
15 হাজার না?
50 50ตะกร้าเองโอเคที่วันเราแบ่งผมครึ่งนึงก็ได้เอา ไป
อันนี้ครับ
เอาเนี่ยครึ่งนึง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแบ่งกัน
เอา
One piece
วันพิษวันพิษ
วันพิษวันพิษ
50 টাকা রাখেন।
พริกแห้ง
কত 70?
นี่อันนี้
200 টাকা KG. হ্যাঁ, half kilo.
Half kilo how much?
কত গেল? 130 half kilo.
130 1 kilo.
1 kilo 260.
อ๋อโอเค half kilo half kilo
Half kilo.
100นะ
এখন হবে না?
30 ও
ভালো কোনটা, ভালো কোনটা? এটাই ভালো।
เครื่องเทศอะไรเนี่ย
รู้เปลือกไม้ดองยาป่ะไม่รู้เนี่ย
โอ้ยมันดองได้มันเป็นเครื่องเทศแหละพี่แต่ผมไม่รู้มันเป็น อาจจะเป็นดองยาได้ก็ได้ ไม่มีใครรู้ พี่ต้องได้เมียบังกลาพี่ถึงจะรู้
น้อยแท้ผมซื้อวันนั้นครึ่งโลทำไมเยอะแท้
มันโกงเหรอ เป็นไรหรอกเอาไปด้วย บ้านใครบ้านมัน
ใช่
ไปบ้านเรามันก็เสร็จอย่างนั้น
มาไม่รู้ว่าเลย
เหลือต้นหอมพี่ไปต้นหอมได้แล้วเหลือผักชีเดี๋ยวแบ่งกับต้นหอมกับพี่ไก่คนละครึ่ง ผักชีแค่นั้น
มะนาวไม่เอาเหรอ
เอามาเลยพี่มันจะเสียป่ะ
ไหม
আচ্ছা দেখান দিয়ে দেখান
มะนาวอ่ะ
আর 250 গ্রাম কত?
เอามะนาวพี่เลือกเอาดิ
ไม่ได้ขนาดช่างเลยกินมาเลยกี่ลูก
তাহলে কয় টাকা দিবে?
250 গ্রাম দেবো।
โอ้
พริกนี่ไปตาม
มันเยอะไปพี่ไก่
250 গ্রাম কত?
20
হ্যাঁ
20เอง โอ้มันเยอะไปว่ะเยอะมาก
มอตี้
তাহলে হাফ দেন, হাফ দেন।
20 เอาแบ่งครึ่ง
เราไปแบ่งกันเนาะ
เอาอะไรเท่าไหร่นะ
40
เดี๋ยวไปแบ่งที่นู่นก็ได้โมริส
না মরিচ নিছে। কত একটা কত?
20 টাকা।
20।
20 আর প্লাসอันนี้ 20 เนี่ยพริกนี่ไปตามส้มตำไหม2 เม็ดหงายท้องเลย
โอ้มันเผ็ดพี่พริกเผ็ดที่สุดในโลกอะ อันนี้ส่วน how much
เอาไปผัดกะเพราไหม
এটা এক পিস কত?
เลมอน
ช่างอันนี้ช่างจ่ายไปยัง
5।
จ่ายไปแล้วพี่จ่ายแล้ว
One piece 5।
ฮะ
One piece 5।
5 taka
আচ্ছাแล้วนู่นน่ะ
5 taka เองอันนี้ส่วนนะ how much
এটা কত?
โอ้ย
Same same.
Same same เท่ากัน
เอาเลยเลือกเอา
เอาแบบไหนพี่อันเนี้ย
นู่นก็ได้นี่ก็ได้แล้วเลือกอะไรเนี่ยเม็ดเยอะ
นู่นน้ำเยอะ
นู่นดีกว่า
นี่เหรอ
เออเอาไปสัก10 ลูกก็พอ
10 piece yellow yellow
একটা ব্যাগ দেন, বড় একটা ব্যাগ দেন।
বড় ব্যাগ।
10টা লাগবে।
3
มะนาวคล้ายๆตรงบ้านเรามันแข็งมีน้ำมันเหรอ
4 5 How many?
হয়েছে কয়টা? হ্যাঁ,
โอเค
ওনার টাকা দিছে।
ওনারটা দিছে।
তাহলে এনার কত? 40।
40।
আর এটা কত?
নাহলে 50।
ও
How much?
90।
เอาส่งกันพี่
তাহলে হলো 40 আর
90 টাকা, 90 টাকা।
90 টাকা।
โอ้โหลงมาได้แล้วได้แล้วหมดแล้วครบแล้วเนี่ย
তাহলে শেষ, সামনে ভেতর শেষ।
กลับเลย
হ্যাঁ, นี่กระเทียม
This one big big size.
কত কেজি এটা?
20 টাকা KG.
হ্যাঁ, 120।
120 เอาเลย
1 kilo.
120।
1 kilo.
এক কেজি দেন।
ค่อยดาวพี่
ওই পেঁয়াজ কত? এটা কত?
পেঁয়াজ হলো পাল্লা নিলে 230।
না, এক কেজি কত?
এক কেজি তো বেশি ভাই 50।
15,000 না?
পাল্লা তো আর কেজি পাওয়া যায় না।
เอาป่ะเอาป่ะพี่ 1 kilo.
ওটা এক কেজি দিন।
একসাথে দেবো?
হ্যাঁ, না না, আলাদা দেন, আলাদা দেন।
Separate separate. หมดแล้วนะเอาอะไรบ้างเหลือแต่เนื้อนะ
อ๋อ
โอเค เล่นเราซะเหนื่อยนะครับ มาตลาดอย่างเงี้ย โอ้ อากาศร้อนมากครับ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อเหลือแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็จะกลับแคมป์แล้ว
মাত্র 100 টাকা। একটি স্টারলাইট দোকানে কিনতে গেলে 300 টাকা, আমাদের কাছে পাচ্ছেন মাত্র 100 টাকা। কোম্পানির প্রচারের জন্য।
นี่ที่เราเดินผ่านมานะครับ เมื่อตอนที่เราเดินมา ก็มีของ ผลไม้ไก่นะครับ ของสดอยู่ข้างในครับ เยอะแยะละลานตาไปหมดเลย
বেচতেছি না।
70 70 70
กินไหมกินพรุ่งนี้
อ๋อพี่แล้วแต่ผมไงก็ได้เลย
1 กิโล
1 กิโลไป
হাফ কেজি আবার মিলাবো কেমন?
มากรอกน้ำครับ ก็ ซื้อหายอ่ะ
বড় দিতে
ลูกใหญ่ดิ
হ্যাঁ, বড় হ্যাঁ,
อะไรไม่70
বেশি দেবো।
বেশি দেবেন না, বেশি দিলে বুঝতো না, বুঝছেন?
กิโลนิดเดียวเองพอกินไหมตั้งหลายคนนะ
กินเลยพี่ไม่ผมไม่ค่อยกินหรอกผมกินแค่พอหายอยาก <laughs>
อ๋อ আর কি লাগবো?
ก็ต่อไปอยากได้เนื้อนะครับ แต่ว่า คน local ที่พามานี่เป็นฮินดูนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะพาไปซื้อเนื้อได้นะครับ เพราะว่า ผิดหลักศาสนาของเขานะครับ เราก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองนะครับ <laughs> ต้องไปซื้อเอง ต้องคุยกับแขกให้รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนชาร์จไปหรือเปล่า แต่ส่วนมากถ้าเป็น local ถ้าเป็นชาวต่างชาติมาเนี่ยโดนแน่ๆครับ เหมือนฝรั่งมาบ้านเรานะครับ ก็โดน คนไทยหลอกเหมือนกันนะ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอเคเพชรเนี่ยไอโก นี่ไก่นะครับ ไก่ก็ต้องเชือดสดๆนะครับ เป็น ที่นี่คือสดทุกอย่าง นี่นะครับแพะก็เป็นฝูงแล้วนะสดๆเชือดกันสดๆ
1 kilo. No bone bone no need. No
Without bone how much? Without bone.
Bone bone no need. No. Only this one 1 kilo how much?
Only beef 1 kilo how much?
700. มันจะผสม
No on six.
600 টাকা দিব, দিবেন?
No no no.
এটা চলবো না, ওইটা।
เอาไง
700 700.
ไปข้างหน้า
เอาไหมสักโลพี่ไปร้านนู้นนะ
ป้า
เอาชิ้นไหนพี่เชนเลือก
এই যে বললেন।
How much without boneless? How much?
1 kilo how much? How much taka?
1 KG.
1 kg.
How much taka?
1 KG 700 টাকা।
7 6 5
โอ้ย
มันคุยไม่รู้เรื่อง
দেবো 1 kilo.
এই যে এই যে এই যে।
1 kilo how much ล่ะ
Dhaka.
Taka how much taka?
How much taka?
700।
700 เอาไหมโลนึง700
โอเคโอเค wait
এটা দিব না, এটা ফালাই
โอเค
1 kilo โอเค
1 kilo.
1 kg. โอ้คุยกันกว่าจะรู้เรื่องครับ
หน้าวินเนี่ยติดมันจับ
จะเอาไหมล่ะพี่เอาติดมันก็เอานั่นเลยแต่จะย่างเหรอ
ไม่รู้อ่ะทอดที่ย่างทอดติดมันกระดูก
มันกระดูก
এই যে এই যে এইটাই এইটাই।
โอเค
อ๋อ this one this one. เถื่อนมากครับร้านเนื้อ
650 টাকা, 605 50, 760 টাকা।
หกมัน600เท่าไหร่งงงว่ะ
650 টাকা কেজি, হাড্ডি ছাড়া।
มันโลละ650
ไม่โลละ65ป่ะ
650 650ข้างล่างมันคือ มันโลกว่าพี่โลหนึ่งกับโลสองอ่ะโล 1.5 โล 1.6 อ่ะ
How much? How much? ทากา how much? เจ๊คือ how much? 1 กิโลนะฮะ How much?
พี่กดเครื่องเลขให้มันดูเลยกดโทรศัพท์อ่ะ
1 kilo, 1 kilo.
I know 1 กิโล
1 kilo.
Wait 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 wait
กดให้มันดูยังไงเนี่ย
เอาเปิดเครื่องเลขก็ให้มันกดเลขให้
เอานี่
เปิดเครื่องเลขไม่กดเลขให้
อยู่คันนี้
มันกดเลขพี่เคลียร์มัน
How much? How much?
Put
โอเค
1 กิโล
হ্যাঁ, 1 kilo.
You put money money
বেশি হইব।
Your money.
650।
বেশি হইব।
ไม่รู้ตัวเลขอีก
হ্যাঁ।
হ্যাঁ।
ไม่รู้อีก
দেবো দেবো।
No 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 พี่วัดดวงเลยเอา
เอาอันนี้
นั่นน่ะ
อันนี้ เลย เออนั่นละโอเคเอามา
1 কেজি 200 গ্রাম।
เอามาทากา
อันนี้มันโลสอง800 850
เออเอาหมดเลยเนี่ยนะ
ঠিক আছে।
850ติดตังค์ว่ะ
นี่ถือ
เอาเดี๋ยวผมจ่าย
দেন বলে দেন।
เอาไม่ได้อะไรเลยมีแต่เสือก
ก็นั่นแหละมันพูดไม่ได้พวกนี้คือ
ก็ไม่ได้เรียนมัน
ไม่ได้เรียนมา ถึงต้องเอา local มา
ก็เอา local มาผิดด้วย
เอา local มาเอาฮินดูมา
เออผิดตกเลย
บอกซื้อเนื้อมันแม่งหันหน้ามองหน้าเลย
เอาแล้วเอาแล้วเหรอ
มีแค่นั้นเลยพี่โลสอง
ঠিক আছে।
โอเคจริงสิ
আরে কত দিতেছে? ঠিক আছে।
โอ้ 50 โอเค
ไปจบนะจบนะไปไปไปโอ้โหกว่าจะได้ครับเนื้อ นี่ก็ขายข้าวนะแต่เราคงไม่ได้เดินเข้าไปแล้วครับเนี่ย คงจะกลับแค่นี้นะครับหมดเวลาแล้ว นี่ก็ขายหมาก <laughs> โอ้มัน 4:30 แล้วไปรีบไปรีบไปตั้งเรียมรอ go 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 เดินจนเหนื่อยแล้วครับเนี่ยคุยกับแขกโดยที่ไม่มี คน local ไปด้วยนะครับ ก็ ถ้ามาทางที่ดีต้องมีคน local มาด้วยนะครับถึงจะ คุยกันรู้เรื่องนะครับตอนนี้ก็ขอจบคลิปกันแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ